กาญจนบุรี จัดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพื้นที่อำเภอท่าม่วง ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ณ ศาลาอเนกประสงค์เทศบาลตำบลวังศาลา หมู่ที่ ห้า ตำบลวังศาลา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโท ทศพล ไชยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดโครงการ จังหวัดเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายธรัตน์ เหลืองสอาด นายอำเภอท่าม่วง ให้การต้อนรับ และรายงานข้อมูลทั่วไปในพื้นที่ และนายปกรณ์ กรรณวัลลี ปลัดจังหวัดกาญจนบุรี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ พร้อมด้วยนายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พันเอกศตวรรษ อินกง รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวกิติยา จึงรุ่งเจริญกิจ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และประชาชน เข้าร่วมรับบริการกว่า สองร้อย คน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้พบปะพูดคุยกับหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ และผู้นำท้องถิ่น ที่มาร่วมโครงการ จังหวัดเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ครั้งที่ สิบสอง จากนั้นได้ร่วมกันมอบน้ำตาลทรายจำนวน หนึ่งร้อย กิโลกรัม จากสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรี และสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี มอบให้โรงเรียนบ้านหนองสะแก และโรงเรียนวัดหนองเสือ เพื่อสนับสนุนโครงการอาหารกลางวัน มอบวัสดุประกอบอาชีพให้ครัวเรือนเป้าหมาย ตามโครงการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน สิบหก ครัวเรือน เป็นจำนวนเงิน หกหมื่นสี่พัน บาท พร้อมทั้งมอบที่นอนจำนวน ยี่สิบ ชุด จากโรงงานวังศาลา บริษัทสยามคัพอุตสาหกรรมจำกัด เอส ซี จี พี และมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค ถุงยังชีพแก่ผู้สูงอายุ จำนวน สองร้อย ชุด จากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี และรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้ประชุมร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ภาคประชาชน ในการรับฟังและหารือการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ความต้องการของประชาชนในพื้นที่ โดยอำเภอท่าม่วงมีความต้องการให้แก้ไขปัญหาในเรื่อง การปรับปรุงถนนลาดยาง แอสฟัลติกคอนกรีต หมู่ที่ เจ็ด ตำบลวังศาลา เชื่อมกับหมู่ที่ สี่ ตำบลวังขนาย อำเภอท่าม่วง สภาพปัญหาถนนชำรุดเสียหาย เป็นหลุมเป็นบ่อ ทำให้ประชาชนเดือดร้อนเป็นอย่างมาก ในการสัญจรไปมา ซึ่งเป็นเส้นทางหลักของหมู่บ้านอีกด้วย และแก้ไขปัญหาในเรื่องน้ำท่วมขังฉับพลัน น้ำรอการระบายเมื่อมีฝนตกหนักของตำบลหนองขาว สภาพปัญหา เนื่องจากสภาพพื้นที่เป็นพื้นที่ลาดเอียง และเป็นแหล่งรับน้ำ ประกอบกับระบบการระบายน้ำ ซึ่งรางระบายน้ำมีขนาดเล็ก และท่อลอดระบายน้ำใต้คลองชลประทานตื้น ระบายน้ำไม่ทัน และท่อลอดดังกล่าว ก่อสร้างมาเป็นเวลานาน ยังไม่เคยได้รับการขุดลอกแต่อย่างใด โดยทางจังหวัดกาญจนบุรี ได้ให้หน่วยงานที่รับผิดชอบดำเนินการจัดสรรงบประมาณ และแก้ไขปัญหาให้ชัดเจนและทันท่วงที เพื่อให้พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านและชุมชน ได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน